ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดเทศบาลเมืองกะทู้ การจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย เป็นการวางรากฐานสำคัญทางการศึกษา เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ และได้พัฒนาการในด้านต่างๆ เทศบาลเมืองกะทู้ได้จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มุ่งเน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง และเรียนอย่างมีความสุข เพื่อเป็นรากฐานสำคัญของการก้าวต่อไปในอนาคต ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลเมืองกะทู้ มีจำนวน สอง ศูนย์ คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หนึ่ง บ้านเกตโฮ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สอง บ้านกะทู้ โดยจัดการศึกษาระดับปฐมวัยสำหรับเด็กอายุ สองถึงสาม ขวบ โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัย มีความสามารถและความแตกต่างระหว่างบุคคล ได้กำหนดจุดหมายซึ่งถือเป็นมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ดังนี้ หนึ่ง ร่างกายเจริญเติบโตตามวัย มีสุขานิสัยที่ดี สอง กล้ามเนื้อใหญ่และกล้ามเนื้อเล็กแข็งแรง ใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว ประสานสัมพันธ์กัน สาม มีสุขภาพจิตที่ดีและมีความสุข สี่ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตใจที่งดงาม ห้า ชื่นชมและแสดงออกทางศิลปะ ดนตรี การเคลื่อนไหว และรักการออกกำลังกาย หก ช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมกับวัย เจ็ด รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความเป็นไทย แปด อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนึ่งบ้านเกตโฮ จำนวนห้องเรียน แปด ห้องเรียน มีนักเรียน หนึ่งร้อย คน ครู สี่ คน ผู้ดูแลเด็ก สี่ คน และบุคลากรสนับสนุนงานสอน หนึ่ง คน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสองบ้านกะทู้ ได้เปิดทำการสอนหลักสูตรภาคภาษาอังกฤษ English Program จำนวนห้องเรียน สอง ห้องเรียน มีนักเรียน สี่สิบ คน ครู สาม คน